แล้วเบิ่ง
หัวขวบสวัสดี
ผู้ใดมา สวัสดีค่ะ
มาหนุนกาแฟ
โอ้ มาหนุนกาแฟติค่ะมื้อนี้
FC กาแฟมา
กาแฟจ้ะพี่น้องจ้า
โอ้
ไปหาหมอค่ะ
เป็นยังไงไปหาหมอคะ
จลัดจวดไปหาหมอ
จลัดจวด
จลัดจวดไปหาหมอท่านพี่น้อง
จลัดจวดพี่น้อง
จวดไปหาหมอ จลัดจวด Channel
มาแต่ทางใดล่ะ หมอน่ะ
ภูเขียวค่ะ
เอาบ่ฮ้อนติจ้า
อยู่จ้า
โอ้
ฮ้อนก็ต้องไปนะจ้า มันเป็นโรคบ่สบาย
มันเป็นอะไรโรคบ่สบาย ต้องให้ยายนุ้ยพาเดินข้ามแปดเลนบ่อยๆ ใช่ไหม
ยายนุ้ยไม่พาเดิน ขาไม่ค่อยจะดี
ขาบ่ค่อยดีพี่น้องเอ้ย เจ๊นางเราไปซ่อมขาอยู่โรงพยาบาลภูเขียว
ซ่อมขาภูเขียวมาจ้า
เออ ท่านล่ะคันยายนุ้ยพาย่างข้ามเลนแปดเลนกับเป็นจังซั่นดัวต้องย่างดูๆ เด้อเจ๊นาง
ขาไว้ก่อน
จ้า
เดี๋ยวสาวน้อยเพชรบ้านแพงมา บ้านหนองปลาแดงสิบ่ได้ม่วน
จ้า มันสิบ่ทันหมู่เนาะ
มันสิบ่ทันหมู่
หมู่สิญาติเต้นเบิด <laughs> กินข้าวมายังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ย FC สาวน้อยพี่น้องเอ้ย
FC สาวน้อยแล้วน่ะ
FC
โอ้ย ยังมาอยากได้แน่ดอกไม้เนี่ยเนาะ อยาก
ไปทางไหนมาทางไหนเราก็แวะได้พี่น้อง เราก็แวะ เราอดบ่ได้ดอก เราผ่านนี่เราผ่านบ่ได้พี่น้อง
จลัดจวด Channel นะ
จลัดจวด Channel ซั่นพี่น้อง ฝากไว้ในเด้อ จลัดจวด Channel ซั่น
เปิดช่อง
เอ้ยนะ
ว่าไว้นะ
นั่งนี่เจ๊ นั่งนี่ยังกันนะ ยังเย็นเนี่ย เก้าอี้ตัวแดงๆ เนี่ย นั่งบ่ต้องยับออกไป
เอ้ย นั่งถ้ากินอันนี้ก็กาแฟเนาะ
อ๋อ
เออ มื้อนั้นกินแล้วนอนบ่หลับเมื่อคืน
วิ่งว่าวอะ
วิ่งว่าว ไปเจอวิ่งว่าววิ่งเมื่อคืนเลย
วิ่งเบิดคืนเดี๋ยวกาแฟ
กาแฟวิ่งเมื่อคืน
กาแฟพาแล่นเบิดคืนซั่นพี่น้อง
ไม่นอน
ลองเบิ่งเสร็จแล้วคันเจอกาแฟวิ่งว่าวอะ
เอ้ย
แล่นเบิดคืน แล่นวิ่งเบิดคืน
ยายแดงหัวม่วงออกมาแต่ยายแดงหัวม่วงอะ
ยายแดงหัวม่วง แล้ว
พี่น้อง รถผู้ใดมาอีกพี่น้อง รถผู้ใดมาอีก
เอารถผู้ใดมาอีกปุ่นพี่น้อง เดี๋ยว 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 จะฟัง
น้องมันไม่น้อยมันนึง
รถผู้ใดมาอีก
โอ้ย มื้อนี้มีแขกมาพี่น้อง แขกมา
น้อง รถผู้ใดทวนทวนมาก่อนจ้ะพี่น้องจ้ะ
ไงทวนทวนมาแล้วพี่น้อง เจ๊นางนั่งถ่าก่อนเด้อ
แขกบ่มีหนวด
แขกบ่มีหนวด ไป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  เฮาไปไปไป
เพื่อนสาวแล้วเนี่ย
เอาเอาเอาแม่นบ่พี่น้อง รถผู้ใดมา
ลุ้นกันเด้อ ลุ้น
รถนายช่าง
นายช่างจ้อยเตี๋ยโอ้ย
รถนายช่างจ้อย
ว่ามันรถผู้ใด
รถช่างจ้อยจ้า เพิ่นจะมาเฮ็ดอันนี้ให้พ่อใหญ่คำม่วนค่ะเนี่ยค่ะ อันเชื่อมล็อก
ช่างจ้อย
ไอ้ขอเสา อันเสาเทิบเสาเพิงค่ะ มาแล้ว
มาเฮ็ดยามนี่จับเหล็กได้บ่ล่ะช่างเอ้ย คือฮ้อนคักแท้
เอาที่แกสะดวกเลย มันสะดวกมายามนี้ไง มันเฮ็ดยามนี้ล่ะ
เออ ภาษาพ่อขุนออกอีกแล้วพี่น้อง บ่เป็นหยังดอก ช่องยายนุ้ยกับช่อง
ช่องเต้าลูกตาลบ้านๆ เนาะ
ภาษาพ่อคุณออกมาประจำจ้า
มันมีหลายอีก ว่ามันนั่น
พี่น้อง ช่างจ้อยมาแล้วพี่น้อง ช่างจ้อย ช่างจ้อย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นั่น โอ้
โรงงานก็ 4 โมง 5 โมงพุ้นละ
เออ เจ้าคือมาอันแดดฮ้อนๆ เจ้าบ่ฮ้อนเตี้ย
บ่ฮ้อนหรอกครับ หนาวที่ยังว่าเจ็บมาเวียดนามแล้ว
เตี้ย โอ้ เป็นหยังก็พ่อใหญ่คำม่วนให้เจ้ามาเฮ็ดหยังก็เนี่ยว่าน่ะ
โอ้ เพิ่นว่ามาใส่หูช้างครับ
โอ้ โอ้ ใส่หูช้าง
ใส่หูได้บุ
เออ ได้หู หูอีหยังก็เอาไปโลด
ซื้อเหล็ก ซื้อเหล็กมาใส่แดดเนาะ
ซื้อเหล็กมาใส่แดด พ่อใหญ่
ไปก็บ่ได้
เออ พ่อใหญ่คำม่วนเราเอาลงใส่แดดไว้พี่น้อง เซาฮ้อนแล้วค่อยเฮ็ด อย่าฟ้าวหลาย
บ่ได้ฟ้าวหรอก
บ่ได้ฟ้าว หักถือเครื่องมือจ่ออยู่แล้วพี่น้องเนาะ
เตรียมตัวทำงาน
เตรียมตัวทำงาน สายแล้วแม่นบ่
งานซ้ำนี่ก็จะเฮ็ดหลาย โดนหลาย แต่ชั่วโมงเดียวก็พอแล้ว
เออ เนาะ เอาให้มันดีๆ เด้อพ่อใหญ่ครับ
รับประกันครับ
พ่อใหญ่คำม่วนมา มาสั่งเจ้า มาสั่งเจ้ารื้อเด้
ถ้ามันพังมันไปได้โดนแล้วเนี่ย เฮ็ดไปจะโดนนั่นน่ะ
เออ อันนี้ก็ฝีมือช่างจ้อยล่ะพี่น้องนะ
เฮ็ดไปจะโดน เฮ็ดไปไปได้โดนแล้ว อัดใส่เต็มที่
เออ คันอันนั้น คันพ่อใหญ่คำม่วนเรามาเบิ่งอะ บ่นั่นเราสิเอิ้นเจ้ามาอีกเด้ ซั่นดอก
สีมาพ่นให้พร้อม
โอ้ บ่ธรรมดาเนาะพี่น้อง ช่างจ้อย นี่ล่ะช่างมันประจำมันครัวเฮือนพ่อใหญ่คำม่วนน่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ ช่างจ้อยนี่ล่ะจ้า เออ ไปแล้ว ไปแล้ว มากันสิมาแต่สวยๆ ว่านปลาใส เออ ว่านแน่ ว่านแน่ ตังเล่นน้ำ ยายนุ้ยก็สิบ่ได้ลงหมกหอยน้ำสะลือบัดทีน่ะ เอาบ่ทันได้กินติ ช่างจ้อยก็สิลงมือทำงานเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิบ่รบกวนลาวดอก ปล่อยลาวไปก่อน <laughs> ปล่อยลาวเฮ็ดงานให้เงียบๆ เนาะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่คำม่วนมาเบิ่งเอาว่าผลงานออกมาเป็นจั่งใด จะค่อยพ่อใหญ่คำม่วนติ ให้ลาวมารื้อใหม่โลด คันลาวเฮ็ดบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ เออ บ่ได้รื้อแม่นบ่ เออ <laughs> สั่งมาอย่างเดียว <laughs> ช่างมั่งนะ
ประวัติเหรอ
เดี๋ยวบ่มีประวัติพี่น้อง กำลังขนเครื่องมือลงนะจ๊ะเนาะ เออ
ครับ ครับ มันสิลงตัวพอดีได้
ลืมกด
เท่าใดค่าใช้จ่าย ค่าช่างก็บอกมาโอนตังค์มาให้
อ๋อ ครับ ครับ บ่เป็นไร ค่อยว่ากัน แล้วงาน
ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม
ผมบ่ได้จ่ายดอก ค่าแรง ค่าแรงครับ
ยังไงก็บ่ได้ไง เพิ่นติดอยู่ตัวเดียวนี่ก่อนก็ได้เลย
จ้า จ้า คุณ
หรือว่าถ้ากระเทินได้มาแล้วก็ให้เขาย้ายออกมาทั้งสองอันนั่นแหละ ติดอันอันใหญ่ด้วย
แอร์เดี๋ยว ไว้บ่ได้
อากาศมันร้อน
จ้า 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 ได้ค่ะ ได้ค่ะ โทรแจ้งแล้ว โทรแจ้งแล้ว เบิ่งอยู่
ครับ อ๋อ
เอา โอเค เรียกเบิ่งเอา
ครับผม ครับ ผมจะจัดให้ครับ
ตัวกลางหนึ่งค้ำสามตัว ตัวข้างค้ำสองตัว นี่แหละ
โอเค โอเค ค้ำไปฮอด ค้ำฮอดสามโลดเฒ่า
ทั้งขอบกับขอบ
ขอบกับค้ำเลย
135
เออ
135 ค้ำสาม
เออ เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะ
แล้วก็ 24 ค้ำกลาง
เออ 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 เอา
โยนมาแต่ละบาทเนี่ย โอ้ย ปล่อยแม่
จ้า จ้า คุณจ้า โอเค โอเค คุณ
พายุมาแต่ละบาทนี่เดินไปไปจะโดนแล้วก็เอาละ
เอาของแก แกเอามาน้ำ ของแกมีอยู่ เครื่องมือ
เครื่องมือ เครื่องมือมีพร้อม
เอามีครบทุกอย่างค่ะ
แต่เงินน่ะ
จ้า พี่น้อง คำม่วนเราโทรมาสั่งอัน ช่างเพิ่น
อันน่ะ อันน่ะ
มันพออยู่
มันพออยู่ บอกแล้วเนี่ยพออยู่
มันพออยู่ พออยู่ เฒ่าพออยู่
มันเศษจะทำอีกนิดนึง
จ้า จ้า จ้า
หนึ่งสองได้อยู่
เจ๊นางก็นั่งกินน้ำรอเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็ติดธุระอยู่ แป๊บๆ จ้า แป๊บๆ
โอเค โอเค อ่ะ แค่นั้นนะ ขับรถปลอดภัย
คำม่วนเราก็โทรมาสั่งอัน เมียเราสั่งๆ เนาะพี่น้องว่าให้เฮ็ดจั่งใด เออ เนาะ เท่าไหร่ เออ เนาะ สั่งก็ได้ สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องลูกตาลูกตาลแชนแนลนำเด้อจ้าเด้อ ช่องนายชูแชนแนล ช่องอมรทิพย์แชนแนล ขาดบ่ได้ลืมบ่ได้ก็ช่องยายนุ้ยหัวล้านเด้อพี่น้องเด้อ อันฝากไว้นำแน่จ้า หมื่นแลนแสนโกนจ้า หมื่นแลนแสนโกนพี่น้องเอ้ย ฝากยายนุ้ยนำแน่จ้า บ่มีหยังหลาย คลิปเนี่ยมาอัปเดตว่าช่างเพิ่นสิมาเฮ็ดอันให้คำม่วนซื่อๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า